ในปัจจุบันนั้นเกม Valorant ก็ถือเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เล่นในเกมเอง หรือว่าจะเป็นผู้ชมสตรีมในแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเราจะเห็นได้เลยว่าเกม Valorant นั้น มักจะติดท็อป 5 ของเกมที่มีผู้ชมมากที่สุดอยู่เสมอ ในทุกๆแพลตฟอร์ม และแน่นอนว่ามันก็มีสตรีมเมอร์ในไทยไม่น้อย ที่ทำการสตรีมเกมนี้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันว่า ในตอนนี้สตรีมเมอร์ Valorant ในไทยคนไหนบ้าง ที่ popular ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด โดยเราจะอิงจากข้อมูลจาก Stream Chart เป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าหากข้อมูลตรงนี้ตกหล่นใครไปแล้วก็ เราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โดยพวกเขาจะเป็นใครกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ลด 17%โปรโมชั่นตอนนี้สำหรับผู้ชมช่อง Bangkok Esports ซื้อแก้วพร้อม G Fuel 72 ตอนนี้ จากราคา 1,148 บาท เหลือเพียง 950 นิดๆเท่านั้น ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดมากนะครับ รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อันดับที่ 5 Boomburapa พี่บูม หรือในชื่อวงการว่า Boomburapa นั้น เขาเป็นอดีตโปรเพลเยอร์เกม Overwatch ที่มีความชื่นชอบในวิดีโอเกมเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ที่เขายังเป็นเด็ก และก็เล่นวิดีโอเกมมาเรื่อยๆ นานนับ 10 ปี จนมาถึงช่วงที่เขาเป็นโปรเพลเยอร์ Overwatch นั้น ตัวของบูมก็ได้เข้าร่วมสังกัดชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Neolution หรือว่า Lynx ก็ตาม รวมไปถึงได้เข้าร่วมในการแข่งขันต่างๆของเกม Overwatch อย่างมากมาย ทว่าเมื่อกระแสนิยมของ Overwatch เริ่มที่จะเสื่อมถอยลง ประกอบกับการแข่งขันทัวร์ต่างๆนั้น ไม่ค่อยมีให้แข่งแล้ว มันก็เลยทำให้พี่บูมได้หันมาเล่นเกมอื่นๆ ก่อนที่จะมาเล่นเกม Valorant และก็เป็นโปรเพลเยอร์ในเวลาต่อมาให้กับหลายๆทีม รวมไปถึงเข้าร่วมการแข่งขันหลายต่อหลายทัวร์นาเมนต์ในไทยอีกด้วย และพี่บูมได้มาอยู่ในสังกัดของ Full Sense แล้ว ตัวของเขาก็ได้แข่งขันต่อจนกระทั่งผันตัวเองมาเป็นสตรีมเมอร์ภายใต้สังกัด Full Sense และทำการสตรีมเกมต่างๆ แต่เกมหลักของพี่บูมนั้นก็คงหนีไม่พ้นเกม Valorant ที่นอกจากบรรยากาศการสตรีมของพี่บูมจะเต็มไปด้วยความสนุกแล้ว ผู้เล่นเองก็สามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆ จากพี่บูมได้เช่นเดียวกัน ในปัจจุบันนั้นยอดผู้ติดตามของ Boomburapa ใน Twitch ก็มีอยู่ที่ 50,000 คน และในแต่ละครั้งที่พี่บูมสตรีมนั้นก็จะมีคนดูไม่น้อยกว่า 500 คนเลยทีเดียว
เฮ้ยพิมพ์สวัสดี YouTube รอเลย ต้องเอาละ
โอเคไม่น่าจะทำอะไรชุดเบอร์
เฮ้ยรอกันเอเลยนะเพื่อน สวัสดี YouTube ชัด
โอ้โห
ไอ้นิวมึงอย่าพูดดิ
Guy. Two more heaven.
Go inside.
เวเวนเวเวน
ผมอยากได้เจ็ดว่ะ
บูมถือบอมนะ
แม่
Spike down A.
หลังมาพี่หลังมาพี่เก้าตัวนึง snipe ไอ้เฮียเนี่ย กูนั่งจานปุ๊บแม่งออก
อันดับที่ 4 Foxz หนึ่งในโปรเพลเยอร์ฝีมือดีจากไทย อย่าง Foxz นั้น เขาก็เป็นโปรเพลเยอร์เกม Valorant ที่ได้ไปสร้างผลงานระดับโลกเอาไว้ อย่างน่าจดจำในครั้งที่ยังอยู่กับทีม X10 โดย Foxz นั้นเป็นหนึ่งในกำลังหลัก ช่วยให้ทีม X10 นั้น สามารถคว้าแชมป์ในรายการต่างๆ ได้อย่างมากมายในระดับภูมิภาค รวมไปถึงเข้าร่วมการแข่งขันระดับโลกอีกด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่งนั้น นอกจากจะเป็นโปรเพลเยอร์แล้ว ทาง Foxz เองก็เป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์เกม Valorant ที่มักจะทำการสตรีมเกมดังกล่าวอยู่เป็นประจำ และการเล่นเกมของ Foxz นั้นก็มักจะสร้างความสนุกให้กับผู้ชมของเขาอยู่เสมอ จนทำให้ในปัจจุบันช่องของ Foxz บนแพลตฟอร์ม Twitch นั้น ก็สามารถทำยอดผู้ติดตามไปแล้วกว่า 55,000 คน และมียอดเฉลี่ยผู้ชมในแต่ละวันนั้น ก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 คนเลยทีเดียว
Oh, in the smoke.
In the smoke.
Player standing.
ควันแม่งหมดตอนกูเดินมาตลอดเลยวะไอ้เหี้ยเกมคุยที่แม่งตั้งเวลาไว้เลยแบบว่า ถ้าควันเห็นกูเอาควันลงเลยหรือไงวะ โอ้ยเหี้ย
I know exactly.
Spike planted.
โอ้ยแดดติดอะไร ไอ้ทีมแฟดเหี้ยเลยไม่เคยผิดหวังไอ้ตัวมึงจริงๆว่ะมึงเล่นฟีนิกซ์มึงยังแฟดติดกำแพง กูไม่เคยผิดหวังไอ้ตัวมึงจริงอะไอ้เหี้ย I'm not magician bro. If you want I can, but I need to turn on my camera. Magic trick. นี่ไงล่ะไอ้เหี้ย Magic trick เมื่อไหร่สัตว์ไม่มี
อันดับที่ 3 Johnolsen หนึ่งในโปรเพลเยอร์ duelist แนวหน้าของประเทศไทย อย่างตาล Johnolsen นั้น เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม Full Sense Line-Up ปัจจุบัน ที่สร้างผลงานไว้อย่างมากมาย รวมไปถึงช็อตการเล่นหลาย ๆช็อตที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือการที่ Johnolsen ได้อันดับที่ 2 ของผู้เล่นที่สามารถทำแต้ม ACS ได้มากที่สุดของการแข่งขัน VCT 2021 APAC Last Chance Qualifier หรือการแข่งขันชิงแชมป์ตั๋วใบสุดท้ายของโซน APAC เพื่อเข้าแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก อย่างไรก็ดี Johnolsen นั้น นอกจากจะเป็นผู้เล่นแล้วก็ยังเป็นสตรีมเมอร์ที่มักจะสร้างสีสัน และความว้าวในการเล่นให้กับผู้ชมเขาได้อย่างดีเสมอ และผู้ชมก็ชื่นชอบเป็นอย่างมาก เวลาที่ Johnolsen และ Superbuss นั้นได้มาเล่นด้วยกัน เพราะว่าทั้งสองคนนั้นต่างก็มีเคมีที่ตรงกัน และก็พร้อมที่จะสร้างเสียงหัวเราะ และรอยยิ้มให้กับผู้ชมเขาได้เป็นอย่างดี โดยในช่องของตาล Johnolsen นั้นก็มีผู้ติดตามบน Twitch ไปแล้วกว่า 74,000 คน โดยแต่ละครั้งที่ตาลทำการสตรีมนั้น ก็มักจะมีเหล่าผู้ชมเขาเข้ามาดูอย่างไม่ขาดสาย จนทำให้ยอดผู้ชมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 คนต่อวันเลยทีเดียว
อย่ายีนั่ง อย่ายีนั่ง ยายาอีนังครับ มาได้เห็นกู
What the fuck?
Yeah, what the fuck?
Don't keep that, don't keep that, don't keep that.
Yeah!
Player standing.
Oh man! What am I watching, bro?
Enemy remaining.
Oh.
Spike down B.
You like my one tap, bro? Every time I show you, man. Every time, man.
อันดับที่2 Superbuss สุดยอดผู้เล่น controller อย่าง Superbuss นั้นเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีม Full Sense ที่ได้ช่วยกันสร้างผลงานในช่วงปีที่ผ่านมาได้อย่างน่าจดจำและตัวของเขาเองก็ยังเป็นสตรีมเมอร์เกม Valorant ที่หลายๆคนต่างก็ชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยต้องบอกเลยว่าผู้ชมของ Superbuss ในแต่ละวันนั้นต่างก็เข้ามาดูกันไม่ต่ำกว่า 5,000 คนโดยเฉลี่ย อีกทั้งเหล่าคนดูก็ยังเป็นหนึ่งในผู้ที่สร้างสีสันให้กับสตรีมของ Superbuss อีกด้วย โดยการ donate ข้อความปั่นๆที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมคนอื่นได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้ว ผู้ชมก็มักจะแซว Superbuss ด้วยคำว่าบัสรักพ่ออยู่เป็นประจำ และถ้าตัวของ Superbuss ได้มาเล่นกับ Johnolsen แล้วล่ะก็ เสียงหัวเราะของเหล่าผู้ชมก็จะทวีคูณขึ้นไปอีก เพราะว่าทั้งสองคนนั้นต่างก็เป็นเพื่อนสนิท และมักจะขิงกันเพื่อเป็นสีสัน จนสร้างรอยยิ้มให้กับหลาย ๆ คนเลยล่ะครับ แน่นอนว่า Superbuss ถือว่าเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยในตอนนี้ช่อง Twitch ของเขาก็มียอดผู้ติดตามไปแล้วกว่า 140,000 คน และ Superbuss ก็เป็นสตรีมเมอร์ที่มียอดชั่วโมงการดูจากผู้ชมสูงที่สุดในไทยสำหรับสตรีมเกม Valorant อีกด้วย
คนดู 4,000 กว่าคนไม่ต้องเก่ง โชว์ไป แล้วไม่ได้อยู่งานแลนด้วย โอกาสจะทำได้อะเกือบ 100% คำว่า onliner เต็มเปี่ยม ไม่เชื่อรอดู
One enemy remaining.
ดูดิ ยิงอย่างเงี้ยแพ้ยังไงวะไอ้เหี้ยนี่ไง
มันมาได้ไง
ว่ายน้ำข้ามทวีปโชว์หน่อยไอ้เหี้ยแค่สระว่ายน้ำที่บ้านกูว่ายไปฟากหนึ่งกูยังเหนื่อยเลยมึงจะให้กูว่ายทวีปโอ้แม่งสุดแล้ววะน้องเล่นเต็มที่แล้ว เล่นเต็มที่แล้วจริง ๆ ว่ะ ไอพี่ผมชุบ เอาชุบกูขึ้นมาอีกกูก็นั่งดูเพลิน
Take the bomb and go back.
นั่งดูวิวเพลินเลยเฮีย
อันดับที่1 Viperdemon ถ้าพูดถึงตำนานผู้เล่นเกม FPS ของเมืองไทยแล้วล่ะก็ พี่เอ๋ย Viperdemon ก็ถือเป็นหนึ่งในโปรเพลเยอร์ที่หลายๆคนน่าจะพูดถึง เพราะไม่ว่าเกมยิงปืนเกมไหนก็ตาม ที่พี่เอ๋ยได้ไปแตะแล้วล่ะก็ เขาก็จะเล่นเทพขึ้นมาในทันที เปรียบเสมือนกับเกม FPS ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพี่เอ๋ยโดยเฉพาะ แม้ว่าในปัจจุบันพี่เอ๋ยจะมีอายุอานามเข้าเลข 3 ไปแล้ว แต่ฝีมือของพี่แกในการเล่นเกม FPS นั้นก็ไม่ได้drop ลงไปเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งพี่เอ๋ยก็ยังเป็นสตรีมเมอร์ในสังกัดของมิดที่มักจะออกมาไลฟ์เล่นเกมประเภทยิงปืนอยู่บ่อยๆ โดยในตอนนี้ที่นิยมเล่นที่สุดเลยนั้น ก็คงหนีไม่พ้น Valorant และทุกครั้งที่พี่เอ๋ยได้ทำการสตรีม เขาก็มักจะแสดงฝีมือการเล่นออกมาได้อย่างดี จนสร้างความว้าวให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก อีกทั้งในบางครั้งเขาก็มักจะสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมของเขาอีกด้วย โดยในตอนที่พี่เอ๋ย Viperdemon ได้มียอดผู้ติดตามบน Twitch ไปแล้วกว่า 190,000 คน เรียกได้เลยว่าเป็นตำนานผู้เล่น FPS ที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการสตรีมให้เราได้ชมกันอยู่ทุกวันนี้เลยล่ะครับ
ACT ACT
ขอดูนะเข้าให้พี่
เฮ้ยลบขึ้นนะ ผมฮิวพี่เอ๋ยแล้ว
CT CT
ฆ่าให้ซีที
แข็งไว้พี่เอ๋ย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Enemy remaining.
CT อ่ะมาแล้ว
เฮ้ย
Heaven Heaven
It is calling
สุดท้าย heaven ครับ B
ไฟวะเนี่ยเฮียร้อน
เอ็ด
มาพี่เอ๋ยมา
เรือยิงสี่แล้วเหรอ
มันต้องอย่างนั้น อยู่ short เยอะ short เยอะ
ผมเอ็มติครับ
Enemy remaining.
มาติดแข่งอยู่
ไม่ตัวนึง
เดี๋ยว
Enemy remaining.
ย้ำหมดย้ำหมดที่เหลือเฮ้ยเก็บ5แบบ no support นะอันเนี้ยเก็บ5แบบ
และนี่ก็คือ 5 สตรีมเมอร์ Valorant ไทยที่มีคนติดตามมากที่สุดครับ แต่ละคนก็เป็นสตรีมเมอร์ที่มีทั้งฝีมือ และก็คอนเทนต์ให้ผู้ชมต่างก็ชื่นชอบ และก็ติดตามกันเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่าในประเทศไทยนั้นสตรีมเมอร์ที่เล่นเกม Valorant เองก็ไม่ได้มีเพียงแค่บุคคลที่เราหยิบยกขึ้นมานำเสนอเท่านั้นนะครับ มันยังมีอีกหลากหลายคนเลยทีเดียว ที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะได้ โดยถ้าใครมีสตรีมเมอร์ในดวงใจคนไหน ก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ